ลืม ChatGPT นี่คือ Manus AI ครับเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้ผมนะครับ kruyoo จะพาทุกคนนะครับไปท่องโลกของ เอ ไอ ที่เรียกว่าทำงานได้อัตโนมัติแม้ไม่มีมนุษย์นะครับเราเนี่ยนะครับนะสามารถเข้าใช้งานนะครับตัว Manus AI นะครับนะผมจะวางลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับคุณต้องเจอหน้านี้นะครับ kruyoo เชิญคุณลองใช้ Manus นะครับนะอันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าใช้งานนะครับเบื้องต้นเลยนะสมัครปุ๊บนะครับคุณก็จะได้ พันห้าร้อย เครดิตนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาแจ้งมานะบางครั้งอาจจะเป็น พัน หรือว่า พันห้าร้อย เครดิตนะครับนะและในแต่ละวันนะครับคุณก็จะมีเครดิตที่เป็น สามร้อย เครดิตต่อวันณปัจจุบันณขณะนี้นะแต่ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับนะคุณดูนะครับว่าหน้านี้คุณเข้ามาแล้วก็ถูกต้องหรือเปล่านะครับหลังจากที่เข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าตาของตัว Manus AI นะครับจะเป็นแบบนี้นี่นะฮะหน้าตาของมันเนี่ยนะคล้ายคลึงกับสิ่งที่เรียกว่า ChatGPT เลยนะครับนะตอนที่เราเนี่ยเคยใช้งานแล้วซึ่งพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บครับเขาบอกว่าสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้างนะครับเนี่ยหน้าตาอย่างนี้นะคุณก็สามารถที่จะกรอกนะข้อมูลลงไปนะครับนะผมเริ่มจากเบื้องต้นเลยนะนะครับปุ๊บเลยนะครับนะหน้าตาของมันเนี่ยนะครับก็จะมีกล่องข้างล่างแบบนี้นะครับกล่องนี้มีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะนะครับ ตรงนี้อ่ารูปภาพนะครับก็สามารถที่จะอธิบายภาพที่คุณต้องการสร้างอ่าอันนี้ก็คือรูปภาพนะมันก็จะขึ้นแบบนี้เกิดว่าอยากทำสไลด์เนี่ยครับคลิกไปที่สไลด์นะครับ ซึ่งตัวสไลด์เองเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเห็นไหมนะมีตัวอย่างสไลด์ให้ดูนะฮะเต็มไปหมดเลยนะเราสามารถเลือกธีมได้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีจำนวนหน้าอีกอ่านี่มันเจ๋งมากๆนะครับนะมีหน้าเว็บนะครับนี่คุณสามารถที่จะสร้างหน้าเว็บเว็บไซต์ได้การสร้างภาพคุณสามารถกดตรงนี้แล้วก็สร้างภาพได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าเราจะทำสไลด์ขึ้นมาอันนึงนะครับ ผมเนี่ยนะครับก็กดไปที่คำว่าสไลด์แอบแบบนี้นะนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็วางตรงนี้ลงไปนะครับ ก็คือข้อความที่เราต้องการนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้ข้อความต้องการเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกสไลด์ได้นะครับ ว่าเราอยากเลือกสไลด์แบบไหนนะครับนะอ่าเราก็เลือกไปนะนะครับคลิกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดตรงนี้ไปปุ๊บนะครับ ผมให้ดูนะโอเคนะครับ ตรงนี้นะเห็นไหมเขาก็จะขึ้นมานะครับเขาค่อนข้างที่จะคิดนานนะครับนะแล้วก็เข้าใจแล้วนะครับเห็นไหมนี่คือเป็น เอ ไอ ไม่กี่ตัวนะครับที่เปิดด้านหลังให้ดูเห็นไหมครับจะมีด้านหลังให้ดูด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่คือตัวนะฮะที่ทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผลนะครับนี่คือสไลด์เห็นไหมนะครับ เห็นสไลด์บ้างทุกคนนี่คือสไลด์นะครับ แล้วคุณยังสามารถที่จะเปลี่ยนธีมได้ด้วย จะสามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้ด้วย ดาวน์โหลดไปได้เป็น PowerPoint เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็แปลงเป็น Google Slide บันทึกไป Google Drive นะครับ แล้วก็กดแก้ไขลองดูนะครับ นี่เราสามารถกดเข้าไปแก้ไขได้ด้วย นี่คือโหมดแก้ไขนะทุกคน สไลด์ทั้งหมดที่เราได้มานะทุกคนนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูแล้วกันนะครับ เนี่ยสไลด์ที่เราได้มาทั้งหมดเลยนะครับ นี่โอ้โห ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องบอกว่ามานั่งทำสไลด์เองทั้งหมดเนี่ย น่าจะใช้เวลาเป็นวันนะ